าวขอบคุณมากมายเอ้าไม่ยังยังตัวคนกันมาคือแมงเมาใช่
มาแล้ว บ่เมียนแม่งเมา
ไม่ยังล่ะ
เป็ดน้อยน่ารัก
โอ้
แนมเบิ่งกันว่าคนมาหลายวะ
มื่นตา
โอ้ยแนมเบิ่งมื่นตาในขางสั่นน่ะ
โอ้ยเลี่ยมตาจังเลย
เสด็จอยู่ใกล้ๆบ้านคุณสิมาศิลปินแมวล่านะครับอาจารย์แม็กกี้ผู้พิการทางสายตากับน้องต๋อมเอามาให้กินได้รุ่นร้อยเอ็ดโมเมนต์ที
ครับผม ว้ายมาดูขนาดนี้ครับพี่น้องร้อยเอ็ดจะใส่เสียงได้แล้ว
มาหลายบ่มาหลายบ่
โอ้ยสุดยอดแล้วครับผลกันมาเบิดเงียนไหมวะ
บ่ตอนนี้ไม่อยู่นะฮะน้องคนหลายบ่
เดี๋ยวเบิ่งกันโอ้หลายอยู่ตัวละ ครับผม
พี่น้องทางไทยสุดเสียกมาบ่
พี่น้องทั้งใครส่งเสียงมาบ่ครับขอเสียงหนะครับ
มาจะได้เพิ่นค่า
ปักอยู่ทั้งจุมพุ่นไหมวะ
เพิ่นค่าเครื่องแบบเพิ่นสิเหี้ยวเลยทีนั่นนี่
อ๋อบอก
โอ้ยสองหอยืนกินมันตะไคร่เดียวได้น่ะนะ
โอ้สอหอแปลว่าจังไงพ่อ
ฮะ
สามหำ
สอหอ
เอาอาจารย์แม็กกี้จวดจ้าดฟาดมือหน่อยพี่น้องเขาได้ม่วนกัน
ครับผม ครับผมเอาอาจารย์นักดนตรียาวมาที่โลกสูง
ผู้ใดบาก่อน
ฟังก่อนลำก่อนแรกจากน้องตอมดุษฎี หลงมุ่นพ้นสีโซ่ครับ
มนต์ เสียงสอนอี สี เสียงเศร้า
พี่น้องบ้านเอี่ยมากมาเนาะ
กล่อมคนเหงาฟังครั้งใด ใจคิดถึง หนุ่มใดนอส่งเสียงโซ มาเคล้า ใคร คนหนึ่งเฝ้าหลงมนต์ คนสี สอง อ่อนอีละอีอ่อนอ่อนมนเสียงซอละเมื่อได้ฟังยามใด อ่อนอ่อนเสียงซอบาดใจจักไปแดนผู้ใดคนสีส่งตามลม อยากเดและอยากมาเห็นหน้าคนคอยเขาหาอยากเห็นหนุ่มตากลมแววแต่เสียงไอ้สีซอฝากลม แววแต่เสียงไอ้สีซอฝากลมอยากพออยากชมก็คือสิเป็นบุญตาคนคอยหามาลงคนยังดีคนคอยหามาลงคนยังดีก็เลยงานมือนี้นะก็ไอ้ส่งมาเหมือนกับว่าโดนนางนางมาเป็นคือหลงของน้ำแต่เก่าเราในบ้าน ก็คือกันน้องพี่ฟังได้มันก็คือกันน้องพี่สองคนน้องพี่ยังรออายบ่นั้นเรือตั้งใจเพียงให้หักยากว่าเป็นอันติของน้ำซออายคนมาใจละอ่อนอีอีอ่อนเป็นตาอ่อนซอนละอ่อนอีอ่อนอีสักสายไล่เอาแค่พี่ สักสายไล่เอาแค่พี่สักแผ่นไอสีหวานดีแท้นอ ซอเอ้ยน้องลงมนเสียงเจ้า อยากเสียอยากเอามาเป็นเจ้าของแท้ละน้องเอาคนสีมาเป็นเอ๋ยอีพอ เอาคนสีมาเป็นเอ๋ยอีพอมาให้อ่อนพอละสีซอกล่อมนอน เสียงซ้อนพยายามนอนกำลังเสียงซ้อนพยายามนอนกำลังแล้วเป็นกำลังยังพอไอ้พอสีซองแค่พี่สีทรงตามลงซองแค่พี่สีทรงตามลงสมาใจคนรอก็คือสิ่ง ทรง ซอ เสียงถึง ขอบคุณค่ะ
น้ำลายหยดรถไฟผูกแขนครับขอเสียงคนฟังมวลได้แล้ว ปาด ขอบคุณครับขอบคุณครับ อายุมันควรยืดนะครับเด้อเราทำเรื่อยๆสุขทุกคนครับ เก็บไว้ ลงมือแต่งงานน้อง ลงลงผูกแขนทอง น้ำตาน้องที่ผูกแขน เพราะรักที่ชาเจ้าบ่าวซึ่งเราตำรวจละแฟนเราทำอีแตน แพ้ มีงานขอบคุณครับ วันแต่งงาน รถรถจอดตั้งรั้ว ยกชามถ้วยเข้าครัว น้ำต้มแกงแบ่งล้นหลาม สมเด็จเจ้าสาวเจ้าบ่าวให้เราเขาเออไปถามแต่เชิญคนงามที่ยอมตรอมใจ คงผูกกันน้องหัวใจหัวน้ำตายกรถไฟผูกแขน น้องสิเป็นผูกความพิละสองสิบจังหวะกันไปไว้เจ้าเอ้ยน้ำตาน้องวิวาและเก็บคงกระแสขอเป็นแฟนละคนรวยมีเงินเฮาคงเดือนละข้อตกกระอายที่เขาไปผูกแขนเทียบกันกลางเอามันตื้นตันใจหมดน้ำตาหยดรถไฟ ผูกแขน แม่น้องสาวมากันออกที่คงมองน้ำตาอายบ่ลดบ่ลดน้ำตาอายบ่ลดบ่ลดน้ำตาอายบ่ลดบ่มาแต่ตอนน้ำตาอายบ่ไหลบ่อยากได้เจ้าบ่มีตังบ่อยากได้เจ้าบ่มีตังเกิดตามรักคนจนที่คอยคนขุดช้ำกลับไปกลับแล้วสร้างมาสุขมาต่อมาต้องไหลน้ำตาน้องพยายามผูกแขนด้วยแขนเป็นโอ้ยแขนละแขนด้วย แขนเป็นโอ้ยแขนผูกแขนด้วยแม่ นางเอ้ยจนกับตาแต่ว่าตั้งแต่กันสังไหลจนบ่หยุดบ่หยุดสังไหลจนบ่หยุดบ่หยุดสังไหลจนบ่หยุด ยิ้มไป รอ น้ำตาคลอก่อนผูกแขน อยากหาคนผูกแขน ว่าใจเราเขาแทบสุด วันนี้แฟนเราเขาให้หัวแรงใจถึงสมมติผูกและใจแทบหยุดสุดก็ไม่ งาน ผูกแต่น้องตามองดูไม่หยุดวันละน้ำตามันหยดเก็บเป็นคนเรื่องไปผูกแขนยิงให้แฟนละของเราเขาดูอยากเป็นกูไปตอนเจ้าบ่าวสถานเจ้าสาวให้ใจเย็นแหงอยากจะแป้งน้ำปิ้นลูกกินซีโชว์คนที่เราไปเป็นของเราอยากจะแป้งน้ำปิ้นแต่ดูสาวตาคนเจ้าที่ตอนผูกแขนอยากหาแฟนน้องอยู่ลงเอ ขอบคุณครับ มาแต่แบ่งไม่พอ ขอบคุณครับ
ผลงานเพลง
สาวหมอลำจำได้
เจอหน้าก็รู้ว่าคุณครูเคยสอนหนูตั้งแต่อยู่ปหนึ่งจากกันมาไม่เคยพบหน้าสักครั้งหนึ่งจนมาถึงสิบกว่าปีที่ผ่านไป เจอหน้าก็รู้ว่าอาจารย์จากกันนะแต่ก็ยังจำได้ บ้านเดิมอยู่ดอนแดนไกลพอพอจิมใจก็ย้ายไปอยู่สารคามตามคุณแม่ไปเรียนลำน้ำเกินน้ำเกินก็น้ำเกินเป็นเวลากาเยินนั่นแล้วที่ห่างกันใจหนูนั้นก็คิดว่าสิเจอครูวาสนาของหนูจังแม่นสู้ลายโลน เจ้าภาพนี้ก็คืออาจารย์ที่ได้จัดงานคืองานเลี้ยงคนงานนี้เชิญแขกทั้งตำบลฉลองยศคนที่ได้พอมา ได้จ้างคณะหมอลำครูบุญธรรมหนูจังเอาหน้า ได้จ้างคณะครูมาได้เข้าไปหาสวัสดีคุณครูหนูจำได้ครูสอนปหนึ่งหนูจำได้ครูสอนปหนึ่งจบปสี่ก็ย้ายลาบ้านเก่าดีลืมแล้วตีที่เว้าหยอกกับหนูว่าครูสิไปขอตั้งแต่เรียนเข้าคน
เอาละ
ค่ะ
เดี๋ยวอันไม่ไงเอดิจะคือว่าเบิ่งข่อยข้าข่อยแน่แท้ก่อน
ใส่เลยเนี่ย
นี่ดินี่นี่นี่ เสียใจด้วยครับเด้อ
เป็นยัง
ผมมีเมียแล้วครับ
เอาเมียเจ้าอยู่ใส่
นี่เด้
ใส่ นั่นนี่เจ้าไหนมาขี่ใส่ข่อยยังไงข่อยว่าเอาแล้ว
ฮะ วะหาบอกไปไรขอบคุณครับ บอลา หาบอกไปไรนิสัยเนาะ
เสียงหงขึ้นลงมาอีกที
อะไรครับ
เสียง
เห็นอยู่
ซี่ไม่ใช่กับพวกนึงอะนะ
สี่ทางหนูนี่ล่ะ
ครับโอ้โอเคครับจับมือ
เอาคำว่าเมียคำว่าเมียคนแรกไปกันหนึ่งในช่วงแมวล่าพุ่น
ครับผม
ไม่ข่อยเอาหมดที่ข้ามมึงมาพี่หางหมดน้ำเมียหมดเลยเนาะ
หาบอกไรซอยซอยพี่น้องฟังซอย
โอ้ยสวยกันเป็น
เอาซอยเป็นแล้วเนาะ
สบายมากมึง
ซอยซอยพี่น้องฟังซอยแองกี้เบิร์ดน้อยบินความต้นคอย
แม่นอย่างแองกี้เบิร์ด
เอาแองกี้เบิร์ดกับนกน้อยเด็ด เอามาหัวดีเถอะวะ แองกี้เบิร์ดน้อยบินความปลายคอย
จ้า
ผู้ใดหายไปลอยผู้นั้นงามงาม
ขันผู้ให้ผู้ใดหายไปเศร้าเลย
ใบเศร้ากับสีงามหน่อยลงมาจักน้อย
ไปหาร้อยเดียวนี่
ใบหาลอยให้งามคักกว่าดี
ขันไปพันดี
นี่ผู้ใดอยากให้บ่ครับเพื่อสีงามอีกครับ
ว่าหนูยืมจากพันเนี่ยจ้า
ว้าว โอ้อยากงาม
งาม
อุ้ยเอาซ้ำนั่นกับพ่อละแต่ปนี้ก็ได้กวดออกอยู่เออ
ครับผม เอาพอกันส่งรับเรื่องต่อก่อนครับสิมาเล่าให้ฟังครับ
แต่ไม่กี้
นะ
ครับผม
เพิ่นไปเอาเงินนั่นเพิ่นบอกลงไปเอา
อยู่ทางพุ่นทางซ้ายพุ่น
เอาสิ
เออเอามีการมีงานอย่าลืมนะครับพี่น้องเอินใส่ได้เด้อนะครับมีเปิดมีวงดนตรี
เอา แมนครับ
ที่ไปซอยการซอยงานเป็นวงหน่อยวงใหญ่จะเสียไปสองคนหรือเป็นไปเป็นคณะนี่ก็ได้
ไปเห็นแล้วเห็นแล้วล่ำแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว
ใส่
อยู่ตลาดคลองถมในค่ายสุเสียงนั่น
นี่นะ
จ้า
ติดต่อได้ที่ไหนกันแม็กกี้
ติดต่อได้ที่พัฒนาวาไรตี้ครับศูนย์ หก สอง ห้า ห้า เจ็ด ศูนย์ สอง สี่ ห้า นะครับผม
อ่าติดต่อได้พี่น้องครับ
อีกเบอร์หนึ่งค่ะเบอร์หนูเองค่ะ
เบอร์ใดเบอร์ใดครับ
ศูนย์แปดสี่ไม่สี่กูศูนย์ค่ะ
โอ้ยก็บอกได้บอกดีเนาะเดี๋ยวสิกลับออกมาใหม่สักวันเอาพักกันเข้าไปบัดนี้นี่เดี๋ยวสิพาอาจารย์แม็กักี้กับน้องตอมเดี๋ยวสิมีโอกาสได้เสี่ยวมายามพี่ยามน้องอีก
ขอบคุณคร บ